نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعدอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ทุกวันนี้เราท่านทั้งหลาย ถ้า เรารำลึกอยู่สม่ำเสมอว่าในที่สุดเนี่ยเราต้องกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันกิยามะห์มีอย่างแท้จริงโลกหน้าหรือวันปรโลก เป็นความสัตย์จริงที่มีอย่างแท้จริง ตอกย้ำอีหม่านของเราในเรื่องนี้ และเราก็ พยายามอย่างยิ่งที่จะทำยังไงให้สถานภาพ ในชีวิตของเราในโลกอาคิเราะห์ ได้รับสวรรค์เป็นสิ่งตอบแทน นั่นคือหน้าที่ของเราที่จะต้องพยายาม ที่บรรดาคณาจารย์แต่ละท่านมาพูดมาสอนมาสร้างความเข้าใจมาให้ความรู้เนี่ย เป้าใหญ่ที่สุด จำไว้นะ อยากจะได้รับสวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนรวมทั้งตัวผู้พูดและก็หวังว่าพี่น้องผู้ชมทุกคน จะได้รับสวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนในวันกิยามะห์ หนทางหนึ่ง ที่จะทำให้ บัญชีของเราเนี่ยเกลี้ยงสะอาดจากความชั่ว เกลี้ยงสะอาดก็หมายความว่าอัลลอฮ์ยกโทษให้แก่เราอัลลอฮ์ไม่เอาความผิดกับเราพอในบัญชีมีแต่ความดี นะครับในบัญชีไม่มีความชั่วหรือมีความชั่วเล็กน้อยมากที่อัลลอฮ์เมตตาลบล้างให้ อินชาอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์เราก็จะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วิธีหนึ่งในการที่เราจะได้ลบล้างความผิดออกไปจากบัญชีของเรา นั่นคือการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้พี่น้องมุสลิม ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้ตายไปแล้วก็ตาม ไอเราเน่ะขอดุอาขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้แก่ตัวของเราอยู่ทุกวี่วันอยู่แล้ว ขอตรงไหนล่ะครับพี่น้อง อ้าวก็ขอตรงที่ พอเราได้ละหมาดเสร็จเนี่ยนะพี่น้อง อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์พี่น้องกล่าวอะไรอ่ะ พี่น้องกล่าวว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ข้าพเจ้าขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ฉันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ เราก็ขออยู่ทุกวี่วันอยู่แล้วในละหมาดเนี่ยถ้าดูให้ดีนะ มีการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เยอะ ดูอาก่อนจะให้สลามลองไปดูตรวจสอบดูมีการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ ใช่ไหม นั่งระหว่างสองสุญูดร็อบบิกฟิลีร็อบบิกฟิลีโอ้อัลลอฮ์โปรดอภัยโทษให้แก่ฉันด้วยเถิด โอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดอภัยโทษให้แก่ฉันด้วยเถิดขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ บางทีในอัลกุรอานนี่ก็มีบทที่ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ เพราะนั้นเราเองเนี่ยขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้แก่ตัวเราทุกวี่วันอยู่แล้วให้เกิดจิตสำนึกตรงนี้ด้วยนะแล้วก็หวังว่าอัลลอฮ์จะให้อภัยโทษต่อเรา พอหรือยังแค่นี้ หะดีษบอกเอาไว้ว่ายังไม่พอ ต้องพยายามนะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่คนที่เขาตายไปแล้วด้วยให้แก่คนที่เป็นพี่น้องมุสลิมด้วยแม้ว่ายังมีชีวิตอยู่ก็ตาม ขออย่างนี้แล้วอัลลอฮ์ จะเมตตาลบล้างความผิดให้แก่เรานะเพิ่มมากขึ้นอีก เรานะขอให้กับตัวเราอัลลอฮ์ก็ลบแล้วลบล้างความผิดไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ขออภัยโทษให้แก่พี่น้องมุสลิมด้วยเนี่ยนะหะดีษปรากฏชัดเลยอัลลอฮ์ให้อภัยโทษแก่เราเพิ่มพูน อีกหลายเท่า จึงเป็นหนทางหนึ่งนะ ที่เราควรอย่างยิ่งที่จะทุ่มเททำกัน เพราะเราเนี่ยอยากจะตายจากโลกดุนยานี้ไปโดยที่ในบัญชีแห่งความผิดของเราไม่เหลือเลยไม่มีความผิดอะไรเลยเหลืออยู่ในบัญชีของเรา ต้องการแบบนั้น เอาบางคนก็คิดว่าอัลลอฮ์อาจารย์ ความผิดของผมเนี่ยถ้าเทียบแล้วถ้าไปเปรียบเทียบแล้วนะดังภูเขาเหล่ากา และจะไปขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์กันกี่ปีและกี่สิบปีที่ขอแล้วอัลลอฮ์จะค่อยๆลบค่อยๆลบ เข้าใจผิด เข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยคนที่พูดอย่างนี้เข้าใจแบบนี้เนี่ยแสดงว่าไม่รู้ไม่เข้าใจ หะดีษไม่เข้าใจศาสนาของอัลลอฮ์อย่างแท้จริง เพราะในหะดีษระบุไว้ชัดเจนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ในหะดีษกุดซีนะครับบอกว่า ยับนะอาดัม โอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ยแปลว่าโอ้มนุษยชาติทั้งหมดเลยฟังทั้งนี้เลาบะลากอตซุนูบุกะ อานานัสสมา ซุมมัสตักฟัรตานีกอฟัรตุละกะวะลาอุบาลี โอ้มนุษย์เอ๋ยโอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ยแม้ว่าความผิดของเจ้าเนี่ยจะสูงเทียมฟ้า แปลว่าอะไร ทำความผิดทุกวันทุกวันทุกวันเอาความผิดมากองแล้วเนี่ยนะกองตั้งแต่พื้นดินเนี่ยสูงไปยันเมฆ สูงไปยังชั้นฟ้าแปลว่าภูเขาเหล่านั้นแห่งความผิดมันใหญ่โตเหลือเกิน ซุมมัสตักฟัรตานี จากนั้นแล้วเจ้าก็หันมาขออภัยโทษต่อข้า หันมาขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ตรัสว่า กอฟัรตุละกะวะลาอุบาลีข้าจะอภัยโทษให้แก่เจ้าโดยที่ไม่สนใจคำทักท้วงใดๆทั้งสิ้นแม้ว่าความผิดมันจะมากมายปานนั้น บางรายงานหะดีษบอกว่าความผิดนะเท่ากับแผ่นดินเท่ากับโลกดุนยานี่นะ ให้ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ และหนทางในการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์อย่าขอให้ตัวเองอย่างเดียวขอให้แก่พี่น้องมุสลิมด้วยเอาฟังหะดีษบทนี้พี่น้อง เป็นหะดีษที่ถูกต้องนะครับ บันทึกโดยท่านอิหม่ามตอบรอนี วะฮัสซะนะฮูอัลอัลบานีฟิลญามิศศอกีร และท่านเชคอัลบานีเป็นอุลามะท่านหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบสายรายงานหะดีษบอกว่าหะดีษบทนี้นะเป็นหะดีษที่ฮัสซันสายรายงานดีใช้ได้เอามาเป็นหลักฐานในการปฏิบัติเอามาเป็นหลักฐานในการยึดมั่นได้อยู่ในหนังสืออัลญามิอัสศอกีร ดูนะ ท่านอุบาดะห์อิบนุซามิต รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ สมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล มันอิสตัฆฟะร ลิลมุมินีนะ วัลมุมินาต กะตะบัลลอฮุละฮู บิกุลลิมุมินินวะมุมินะตินฮะซะนะห์ อัลลอฮุอักบัรพี่น้อง เอา ตั้งใจฟังความหมายของหะดีษบทนี้ให้ดีนะ ผมอ่านแล้วก็ขนลุก อ่านแล้วก็ซึ้ง ในสิ่งที่อัลลอฮ์เมตตาต่อพวกเราเนี่ยมากเหลือเกินนะพี่น้องนะ ใครก็ตาม ใครก็ตามเนี่ยหมายถึงมุสลิมคนใดก็ตามไม่ใช่คนอื่นที่นอกศาสนา ไม่ใช่คนอื่นที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ใครก็ตามในที่นี้จึงหมายถึงมุสลิมคนใดก็ตามจะเป็นผู้ชายก็ได้จะเป็นผู้หญิงก็ได้ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่พี่น้องผู้ศรัทธาชาย ให้แก่พี่น้องผู้ศรัทธาหญิง ใครก็ได้ <coughs> ที่เป็นมุสลิม จะเป็นคนหนุ่มสาวจะเป็นคนแก่ชราจะเป็นเด็กวัยรุ่น ตั้งใจขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่พี่น้องผู้ศรัทธา ผู้ชายหรือผู้หญิงแปลว่าให้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหมด อัลอะฮยาอิมินฮุวัลอัมวาต แปลว่า <coughs> ทั้งคนที่มีชีวิตอยู่แล้วก็คนที่ไม่มีชีวิตอยู่อันนี้เป็นสำนวนขอดุอานะไม่ใช่เนื้อหะดีษ เนื้อหะดีษบอกว่าใครก็ตาม ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผู้ศรัทธาชายและก็ผู้ศรัทธาหญิงทั้งหมดนี่แหละ อัลลอฮ์จะบันทึก ให้เราได้รับอภัยโทษ เท่าๆกับจำนวนของ ผู้ศรัทธาชายและผู้ศรัทธาหญิง จะเท่าไหร่วัลลอฮุอาลัมหะดีษบอกเอาไว้อย่างนี้อย่าไปแปลอย่าไปลึกในสิ่งที่เราไม่รู้จริง ที่นบีบอกเอาไว้บอกแค่นี้ใครขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้ผู้ศรัทธาชายให้แก่บรรดาผู้ศรัทธาหญิงอัลลอฮ์จะบันทึก การ อภัยโทษให้แก่เราเท่าๆกับจำนวนของผู้ศรัทธาชายทุกคนและผู้ศรัทธาหญิงทุกคนฮะซะนะห์เป็นความดีด้วย อัลลอฮ์บันทึกความดีให้แก่เรา อัลลอฮ์บันทึกการอภัยโทษให้แก่เรา อัลลอฮ์พี่น้อง สมมติว่าเอาเฉพาะในกำปงของเราเนี่ย มีผู้ศรัทธาชายประมาณสัก1,000 คนในจังหวัดของเราอะนะ มีผู้ศรัทธาผู้หญิงสัก1,000 คนรวมเป็น 2,000 คน อัลลอฮุมมักฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้แก่ผู้ศรัทธาชายผู้ศรัทธาหญิง อัลลอฮุมมักฟิรลิลมุมินีนวัลมุมินาต อัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตทั้งคนที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็คนที่ตายไปแล้วจะกี่ปีก็ตามคนที่ตายไปแล้ว ถ้าเขายังเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดอภัยโทษให้แก่คนเหล่านั้นด้วยเถิด ให้แก่ผู้ศรัทธาทั้งชายทั้งหญิงมีชีวิตอยู่แล้วก็ตายไปแล้ว สมมุติว่าที่จังหวัดที่เราอยู่เนี่ยมีผู้ศรัทธาสัก 1,000 ผู้ศรัทธาชาย 1,000 ผู้ศรัทธาหญิง 1,000 เอาที่ตายไปแล้วเนี่ย 5,000 รวมกันเป็น 7,000 สมมุติอย่างนี้นะ แล้วเราขอแต่ละครั้งขอด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ขอต่ออัลลอฮ์ด้วยความหวังว่าจะได้รับจากอัลลอฮ์ด้วยความหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ตอบรับเพียงครั้งเดียวเนี่ยนะพี่น้อง ขออย่างนี้ อัลลอฮุมมักฟิรลิลมุมินีนวัลมุมินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้อภัยโทษให้แก่ผู้ศรัทธาทั้งชายทั้งหญิงทั้งที่มีชีวิตอยู่แล้วก็ตายไปแล้ว สมมุติว่าอัลลอฮ์ตอบรับครั้งหนึ่งนะครั้งนั้นเนี่ยเราจะได้ 7,000 เพราะอะไรล่ะสมมุติว่าคนเป็นมีผู้ชาย 1,000 คนเป็นมีผู้หญิงอีก 1,000 ที่ตายไปแล้วเนี่ยทำไมรู้กี่ปีเนี่ย 5,000 สมมุติอย่างนี้ เราได้ครั้งเดียวนะ ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ได้รับคุณงามความดีจากอัลลอฮ์ถึง 7,000 อัลลอฮุอักบัร ผมอ่านหะดีษบทนี้แล้วผมก็ดีใจ จึงนั่งคิด อย่างผู้ศรัทธาก็คิดว่าเรา ต้องนำเอาเรื่องนี้มาบอกกับพี่น้อง ต้องนำเอาเรื่องนี้เนี่ยมาพูดคุยกับพี่น้องเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อที่จะให้พี่น้อง ปฏิบัติในเรื่องนี้ด้วย ผมเองก็ปฏิบัติ คนเดียวไม่พอต้องบอกคนอื่นให้ปฏิบัติด้วย ปฏิบัติเรื่องอะไรล่ะขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่พี่น้องผู้ศรัทธา ทั้งชายทั้งหญิงทั้งคนที่เป็นยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ที่ตายไปแล้ว ทำอย่างนี้เป็นเรื่องที่ดีเหลือเกินหะดีษยืนยันชัดเจนมีสายรายงานถูกต้อง และเป็นหนทางหนึ่ง ที่จะทำให้บัญชีแห่งความผิดของเราเนี่ยอัลลอฮ์เมตตาลบล้างให้ แปลว่าเรื่องของศาสนาเนี่ยพี่น้อง เอาเฉพาะตัวของฉัน ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เอาเฉพาะตัวของฉัน ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เอาเฉพาะตัวของฉัน เรียนแล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วมาปฏิบัติเอาเฉพาะตัวของฉันไม่ได้ ขาดทุน ไม่ใช่ขาดทุนตัวเรานะขาดทุนกำไรขาดทุนผลประโยชน์ขาดทุนคุณงามความดีที่เราจะได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มพูนขึ้น แน่นอนอย่างยิ่งเรานะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้ตัวเราแล้ว เอาละอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะลบล้างความผิด แต่ความผิดที่ถูกลบไปเนี่ยอาจจะค่อยๆอาจจะลบน้อยค่อยๆลบลงไป แต่ถ้าเรามีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่พี่น้องผู้ศรัทธาด้วย มีจิตใจเป็นห่วงผู้ศรัทธาเหมือนกันเกรงว่าคนเหล่านั้นจะไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์เลย เสียสละเวลาด้วยใจที่เป็นห่วงพี่น้องผู้ศรัทธาด้วยกันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่ผู้ศรัทธาทั้งชายทั้งหญิง มุสลิมทั้งชายทั้งหญิงที่มีชีวิตอยู่แล้วก็ที่ตายไปแล้ว สำนวนเต็มๆนี่ผมเคยเปิดดูนะ ขอดุอาเต็มๆในการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้แก่ผู้ที่มีชีวิตอยู่แล้วก็ผู้ที่ตายไปแล้วสำหรับผู้ศรัทธาเนี่ยนะขออย่างนี้อภิน้องจดนะ อัลลอฮุมมักฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาต วัลมุมินีนวัลมุมินาต อัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาต ขอต่ออัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์ได้โปรด อภัยโทษให้แก่มุสลิมชายมุสลิมหญิง ได้โปรดอภัยโทษให้แก่ผู้ศรัทธาชายผู้ศรัทธาหญิงทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ที่ตายไปแล้ว ที่ผมบอกอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ยังไงก็จดไม่ทันอยู่แล้วแหละแต่บางคนเขาฉลาด กดอัดที่อะไรนะโทรศัพท์มือถือจอที่ทีวีแหละอัดไว้เลยพี่น้อง ขอให้เราได้ทุ่มเทแล้วก็มุ่งมั่นในการขอดุอาบทนี้นะพี่น้องหวังว่า ดุอาของเรา เป็นที่ถูกตอบรับนะอัลลอฮ์เราตายจากโลกดุนยานี้ไปในสภาพที่บัญชีของเรานั้นไม่มีความผิดหลงเหลืออยู่เลยนั่นเป็นความดีที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ในการที่ชีวิตของเราได้จากดุนยานี้ไปในสภาพเช่นนั้นนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.